สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูสุจิตรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ตัวชี้วัดของวันนี้นะคะ 1 นะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา การบวกจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 ในตัวชี้วัดที่ค 1.1 ข้อ 5 นะคะ สาระการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ โจทย์ปัญหาการบวก นักเรียนพยายามดูไอ้ตัวกลมๆที่คุณครูชี้คำแต่ละคำว่าอ่านว่าอย่างไรและเขียนยังไงนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามนะคะ แล้วก็จำไว้ด้วยนะคะ เราเรียนคณิตศาสตร์ก็จริงแต่เราจะได้ทั้งภาษาไทยคณิตศาสตร์นะคะ เราจะได้ทั้งสองวิชาบูรณาการกับภาษาไทยด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านได้นะคะ ไม่ใช่บวกเลขได้อย่างเดียว ถ้านักเรียนอ่านหนังสือไม่ออก นักเรียนก็จะคิดไม่ได้ว่าโจทย์ปัญหานั้น ข้อนั้นทำความเข้าใจยังไงว่าเป็นบวกหรือลบนะคะ ตามไปด้วยนะคะลูก อ่านตามไปด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตแถบโจทย์บนกระดานดังนี้ โอมีเหรียญ1 บาทในกระป๋องออมสิน8 เหรียญ หยอดเพิ่มไปอีก7 เหรียญ โอมีเงินออมทั้งหมดกี่เหรียญ เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์ปัญหานี้แล้ว นักเรียนจะต้องมาทำความเข้าใจโจทย์ก่อน จากโจทย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่นักเรียนอ่านเมื่อกี้ โอมีเหรียญ1 บาทในกระป๋องออมสิน8 เหรียญ หยอดเพิ่มไปอีก7 เหรียญ โอมีเงินออมทั้งหมดกี่เหรียญ ดังนั้นจากโจทย์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การออมเงินของโอ ใช่ไหมคะ เพราะโอเอาเหรียญไปหยอดกระป๋องออมสินใช่ไหมกระป๋องออมสิน นักเรียนต้องใช้วิธีใดในการหาคำตอบ เขาถามว่าโอมีเงินออมทั้งหมดกี่เหรียญ แสดงว่าข้อนี้วิธีอะไรคะ มาดูการบวกใช่ไหมคะ เพราะเดิมโอมีแค่อะไร8 เหรียญ แล้วก็โอหยอดเพิ่มอีก7 เหรียญ นะคะ อยากรู้ว่าโอมีเงินทั้งหมดน่ะกี่เหรียญ ก็ต้องเอามา บวกกันเพราะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ นักเรียนทราบได้อย่างไร มาดู เป็นโจทย์ที่ นะคะเป็นโจทย์ที่ให้หาจำนวนเหรียญ1บาทที่ออมได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ เอาเหรียญ1บาทที่ไปออมในอะไรคะกระป๋องออมสิน จึงเป็นโจทย์ที่ให้หาจำนวนเหรียญ1บาทที่ออมได้ทั้งหมด มาดูต่อนะคะ โอ้โทษที จากโจทย์เขาบอกว่า โทษนะครูเฉลยให้ซะแล้ว จากโจทย์ปัญหาการบวกมีลักษณะอย่างไรก็เป็นโจทย์ที่ต้องการทราบผลรวมทั้งหมดใช่ไหมผลรวมทั้งหมดของ O ที่หยอดเหรียญน่ะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนมีลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาอย่างไรเราเรียนมาแล้วใช่ไหมมีกี่ขั้นตอนคะ4ขั้นตอนใช่ไหมคือ 1. ทำความเข้าใจโจทย์วางแผนลงมือทำแล้วตรวจหาคำตอบ นะคะนักเรียนเรียนมาแล้วเนาะ มาดูต่อ นะคะ นักเรียนดูนักเรียนพิจารณาอ่านว่าพิจารณานะคะนักเรียนพิจารณาแถบโจทย์ปัญหาดังนี้ ออมอ่านหนังสือวันแรกได้6หน้า ฟังให้ดีนะคะอ่านไปด้วยออมอ่านหนังสือวันแรกได้6หน้า วันที่2อ่านเพิ่มได้8หน้า ออมอ่านหนังสือทั้งหมดกี่หน้า ลำดับขั้นแรกของการแก้โจทย์ปัญหาก็คืออะไรคะ เมื่อกี้บอกแล้ว เราต้องมาทำอะไรก่อนทำความเข้าใจโจทย์ใช่ไหมคะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะว่าโจทย์เขาต้องการอะไร นะคะโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เรา โจทย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ออมทำไมคะอ่านหนังสือ นะคะโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง เมื่อกี้คุณครูอ่านให้แล้ว ก็กำหนดอะไรคะออมอ่านหนังสือวันแรกได้6หน้าและวันที่2ได้8หน้า นะคะ ดูนะคะเขาบอกว่าออมอ่านหนังสือวันแรกได้6หน้าวันที่2นะคะ อ่านได้6หน้า ต่อมานะโจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามว่าออมอ่านหนังสือได้ ทั้งหมดเมื่อกี้เพิ่ม8หน้าของต่อจากเมื่อกี้นะคะออมอ่านรวม2วันออมอ่านหนังสือทั้งหมดกี่หน้า ใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปของกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาก็คือการอะไรคะ วางแผน เมื่อเราทำความเข้าใจโจทย์แล้วเราก็ต้องมาวางแผน ใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ วันแรกอ่านได้6วันที่2เพิ่มได้อีก8วิธีการบวก เพราะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ นะ มันเพิ่มขึ้น เราก็ต้องใช้วิธีการบวก นะคะ ใช้วิธีการบวกนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ได้ยังไงคะ วันแรกเราอ่านได้เท่าไหร่ ได้6หน้า วันที่2อ่านเพิ่มได้อีก8หน้า เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า6บวก8เท่ากับเท่าไหร่ ต่อมานะคะลำดับขั้นต่อไปของกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาก็คือ เมื่อเราวางแผนแล้วเราก็ใช้วิธีการต่อไปลงมือทำนะคะ ลงมือทำ2วันออมอ่านหนังสือกี่หน้า วันแรกได้6หน้า วันที่2เพิ่มอีก8ก็เอาตัวมากไว้ในใจ แล้วเอาจำนวนที่น้อยคือ6ขึ้นมานับต่อ8แล้ว9 10 11 12 13 14คำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่คะ6บวก8ก็เท่ากับ14รวม2วันออมอ่านหนังสือทั้งหมดก็ได้เท่ากับ14หน้า ขั้นสุดท้ายของกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาก็คืออะไรคะ ตรวจหาคำตอบ เราจะตรวจหาคำตอบว่าคำตอบที่ได้14นั้นคำตอบนั้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์คะ สมเหตุสมผลไหมคะนักเรียนเป็นคำตอบที่สมเหตุสม ผล เพราะอะไรคะ เพราะผลที่ได้คือ14มากกว่าอะไรคะ มากกว่า6และ8ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบจะได้14นะคะ14เอาผลบวกที่ได้ไปลบกับอะไรคะ ตัวบวก แล้วมาได้เป็นตัว ตั้ง แสดงว่าคำตอบนี้ถูกต้อง นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ สรุปนะคะ ในเรื่องโจทย์การแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหา การบวกอาจใช้กระบวนการแก้โจทย์ปัญหา 4 ขั้นก็คือ 1. ทำความเข้าใจโจทย์ 2. วางแผน 3. ลงมือทำ และ 4. ตรวจหาคำตอบ ซึ่งสามารถนำไปใช้แก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนต่างๆในชีวิตประจำวันได้ นะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้การบ้านนะคะ ให้การบ้านนักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 83 ถึง 85 นะคะ นะคะ ไม่มากนะคะนะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้คุณครูก็ทำไมคะ ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ